สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว สรยุทธ์โพสต์แสดงความเสียใจน้องเมย์สูญเสียคุณแม่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับเมย์รัชนกอินทนนท์ นักแบดมินตันทีมชาติไทยสูญเสียคุณแม่คำผันสุวรรณสาราเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาหลังจากมีอาการหายใจไม่ออก เบื้องต้นทางโรงพยาบาลตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนคุณพ่อวินัชชัย อินทนนท์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ล่าสุดสรยุทธ์สุทัศนจินดาพิธีกรรายงานข่าวโพสต์ภาพแสดงข้อความ แสดงความไร้อาลัยผ่านอินสตาแกรมโดยระบุว่าคุณแม่คำผันสุวรรณสาราคุณแม่ของน้องเมย์รัชนก อินทนนท์เสียชีวิตเมื่อช่วงสายช่วงสายนะครับที่ผ่านมา หลังคุณแม่หายใจไม่ออกก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลแพทย์ โรงพยาบาลพยายามปั๊มหัวใจกู้ชีพแต่สุดท้ายคุณแม่คำผันจากไปอย่างสงบเบื้องต้นโรงพยาบาลได้ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า คุณแม่คำผันผลเป็นลบแต่จะมีการตรวจซ้ำอีกครั้งก่อนหน้านี้คุณแม่คำผันได้ตรวจหาเชื้อโควิดทุกสัปดาห์ไม่พบเชื้อ ส่วนคุณพ่อวินัชชัยอินทนนท์รู้ผลติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันอาทิตย์ขณะนี้นอนรักษาตัวอยู่ขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้น้องเมย์กับครอบครัวด้วยนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวโลกโซเชียลมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ